แล้วทำไมการลงทุนใน DR และ DRX เนี่ยถึงน่าสนใจจะมีสรุปให้ฟัง 5 ข้อแบบเข้าใจง่ายๆครับ ข้อแรกใช้เงินบาทลงทุนได้เลย ไม่ต้องวุ่นวายเรื่องการแลกเงินต่างประเทศด้วยตนเอง ข้อ 2 ซื้อขายง่ายๆผ่านโบรกเกอร์ไทย ไม่ต้องเสียเวลาเปิดบัญชีหุ้นต่างประเทศให้ยุ่งยาก ข้อ 3 ใช้เงินลงทุนน้อยเนี่ยก็สามารถลงทุนได้ เช่น Tesla 80x ของหุ้น Tesla ที่มีอัตราส่วน 1 หุ้น Tesla ต่อ 5,000 DRX ทำให้นักลงทุนสามารถเป็นเจ้าของหุ้นระดับโลกได้เพียงเงินหลักร้อยบาทเท่านั้นครับ ข้อที่ 4 จัดการเรื่องภาษีง่ายกว่า โดยผู้ออก DR จะเป็นผู้จัดการเรื่องภาษีให้หมดทั้งกระบวนการ แถมการลงทุนผ่าน DR และ DRX เนี่ยจะได้รับการยกเว้นภาษีเหมือนกับการซื้อขายหุ้นไทยอีกด้วย ข้อสุดท้าย ค่าธรรมเนียมถูกกว่าไปลงทุนหุ้นต่างประเทศโดยตรง โดยการลงทุนใน DR เนี่ยจะช่วยนักลงทุนประหยัดไม่ว่าจะเป็น แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับนักลงทุน